สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศไว้ที่นี่เพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับวันนี้ช่วงโฟกัสข่าวเด่นมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับก็จะมีการนำเสนอข่าวเพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ที่บริเวณห้องโถงชั้น สิบ อาคารกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการแถลงข่าวการรับมอบวัสดุฝึกอบรมซิมการ์ดพัฒนาฝีมือแรงงานออนไลน์เพื่อช่วยเหลือแรงงานคนพิการและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากนายอาเบลเติ้งประธานกรรมการบริหารบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดเพื่อนำไปมอบให้แก่แรงงานกลุ่มคนพิการและกลุ่มเปราะบางในการสนับสนุนการพัฒนาทักษะออนไลน์โดยมีนายชูศักดิ์จันทยานนท์ประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเป็นผู้แทนรับมอบศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยหลังจากได้เป็นประธานว่ากระทรวงแรงงานภายใต้การนำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในช่วงที่ผ่านมาผู้ใช้แรงงานจำนวนมากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องปรับตัวให้ทันกับความปกติใหม่ New Normal และมีทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคตโดยแรงงานคนพิการและกลุ่มเปราะบางถือได้ว่าเป็นกลุ่มประชากรที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวไม่น้อยกว่าแรงงานกลุ่มอื่นๆบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดจึงได้สนับสนุนจัดซิมการ์ดจำนวน ห้าร้อย ชุดที่ผลิตโดยบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเพื่อให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกับสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนำไปแจกจ่ายให้แก่แรงงานคนพิการและกลุ่มเปราะบางนำไปใช้ในการฝึกอบรมต่อไปด้านนายธวัฒน์เบญจาธิกุลอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานกล่าวว่ามอบหมายให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจัดหลักสูตรฝึกอบรมออนไลน์ฟรีผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Meeting โดยเน้นหลักสูตรด้านการพัฒนาทักษะดิจิทัลโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อการประยุกต์ใช้งานและการประกอบอาชีพอิสระกว่า ห้าสิบ หลักสูตรให้แก่แรงงานทั่วไป ได้แก่ Microsoft Excel Advanced เทคนิคการสร้างร้านค้าและขายสินค้าออนไลน์ การใช้สมาร์ทโฟนขายสินค้าออนไลน์ การซ่อมเครื่องปรับอากาศภายในบ้านเป็นต้น ซึ่งคนพิการและแรงงานกลุ่มเปราะบางสามารถร่วมฝึกอบรมได้ทุกหลักสูตรตามความสนใจและความเหมาะสมนอกจากภารกิจด้านการฝึกอบรมแล้ว กพร.ยังมีภารกิจในการส่งเสริมมาตรฐานฝีมือแรงงาน การรับรองความรู้ ความสามารถ การส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานในสถานประกอบกิจการ และการส่งเสริมการมีส่วนร่วม การสร้างเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจดังกล่าว สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สี่หรือดูข้อมูลทางเว็บไซต์กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ด้านนางประภาพรสู่สุขอายุ หกสิบสอง ปี ตัวแทนแรงงานกลุ่มคนเปราะบางกล่าวว่าเดิมทีตนนั้นประกอบอาชีพนวดแผนไทย แต่ปัจจุบันเนื่องจากโควิด สิบเก้า ทำให้ร้านนวดต้องปิดชั่วคราว ซึ่งตนเองนั้นไม่มีอาชีพเสริม ว่างงานไม่มีรายได้ เมื่อได้รับซิมการ์ดจากกพร.ก็จะตั้งใจอยากที่จะเรียนออนไลน์ในหลักสูตรการขายสินค้าออนไลน์ เพราะตนมีฝีมือในการประกอบอาหารหลากหลายเมนู จึงคิดอยากจะทำอาหารกล่องประกาศขายทางสื่อโซเชียล หารายได้ช่วงการรอการคลายล็อกดาวน์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่วนทางด้านนายสายันดีเลิศอายุ สี่สิบ ปี เจ้าหน้าที่ดูแลสิทธิประโยชน์และบำรุงรักษา ซ่อมแซมอุปกรณ์ให้คนพิการของสมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ตัวแทนคนพิการซึ่งมีความพิการทางการเคลื่อนไหวเล่าว่า ตนเองรู้สึกยินดีที่ได้รับซิมการ์ดและขอบคุณภาครัฐที่ได้เล็งเห็นคุณค่าของคนพิการ ทำให้ไม่รู้สึกเดียวดายในสังคม ทางนี้ซิมการ์ดที่ได้รับจะช่วยเปิดโลกทัศน์ของคนพิการให้กว้างไกล นอกจากจะใช้ในการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆที่ทางกพร.จัดให้แล้ว ยังช่วยต่อยอดในการประกอบอาชีพอีกด้วย
นะคะที่จะทำให้การอบรมความรู้ด้านดิจิทัลให้กับคนเปราะบางทั้งหลาย ซึ่งพอมีหลักสูตรแล้ว เราก็อยากจะให้เขาเข้าถึงหลักสูตรนี้ได้ ก็เป็นห่วงในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เลยมอบซิมแรงงานนี้ให้กับกลุ่มคนเปราะบางเพื่อที่เขาจะได้เข้ามาในหลักสูตรนะคะ
ครับแล้วตอนนี้เราทำแบบสำรวจความต้องการของคนพิการแล้วก็กลุ่มเปราะบางว่ามีใครสนใจที่จะเข้าเรียนรู้ผ่านหลักสูตรของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบ้างนะครับตอนนี้ก็วางแผนกันในเจ็ดความพิการแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุเดี๋ยวเราจะไปเลือกคนที่เขาลงทะเบียนไว้แล้วก็จะทำแบบ Google Form นะครับว่าหลังอบรมแล้วเนี่ยเขาต้องการการประกอบอาชีพอะไรนะครับแล้วเราก็ติดต่อเชื่อมกับกองทุนที่เกี่ยวข้องเช่นกองทุนคนพิการหรือกองทุนผู้สูงอายุอย่างไรซึ่งทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็สนับสนุนเต็มที่นะครับแล้วก็ทาง หัวเว่ยเองก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ที่จะพัฒนาเรื่องของหลักสูตรต่อเนื่องในเรื่องของ digital content ต่างๆครับ
ณที่ว่าการกรมการขนส่งทางราง แขวงมหานาค เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร นายกิติพันธ์ ปานจันทร์ อธิบดีกรมขนส่งทางราง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ข้าราชการให้การต้อนรับ อาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ ประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย นายภัทรพันธ์กฤษณา ประธานฝ่ายสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการ สมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย นายชัยพรภูภารัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานและที่ปรึกษาอาวุโส สมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย นายชีวานนท์พรรัตนิกุล นายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทย เพื่อร่วมหารือถึงประเด็นเกี่ยวกับปัญหา และความต้องการในการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อคนพิการ และประเด็นอื่นๆในระบบขนส่งทางราง โดยสมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ได้มีข้อเสนอให้กรมการขนส่งทางราง ได้รับไปพิจารณาในความอนุเคราะห์ประเด็นต่างๆดังนี้ หนึ่ง ขอให้เข้าสำรวจพื้นที่สถานีกลางบางซื่อร่วมกับผู้แทนกรมการขนส่งทางรางและคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสเพื่อตรวจประเมินความพร้อมด้านการจัดสภาพกายภาพสิ่งอำนวยความสะดวกภายในสถานีและบริเวณเชื่อมต่อเนื่องจากทางสภาคนพิการได้มีการสำรวจบริเวณทางเข้าออกสถานีเบื้องต้นพบว่ายังมีปัญหาในการเดินทางสำหรับคนพิการที่จำเป็นต้องใช้ในการปรับปรุงเช่นการขาดทางลาดบริเวณทางเท้าเชื่อมต่อเข้าสถานีเป็นอุปสรรคในการสัญจรของคนพิการระบบป้ายสัญลักษณ์คนพิการและป้ายแนะนำทางไปบางจุดที่ไม่ได้ติดตั้งสร้างความสับสนแก่ผู้เดินทางทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันมีสถานีกลางบางซื่อได้ใช้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทางกรมการขนส่งทางรางจะได้ประสานกฟท.และสภาคนพิการเพื่อดำเนินการนัดหมายลงไปที่สำรวจพื้นที่ให้เหมาะสมต่อไป สอง เสนอให้มีการฝึกอบรมทักษะการบริการและการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้พิการโดยกลุ่มคนพิการแต่ละประเภทให้มีความเหมาะสมตามหลักสากลเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารในระบบขนส่งทางรางกลุ่มดังกล่าวด้วยโดยทางสภาคนพิการยินดีที่จะให้ความร่วมมือในการดำเนินการสนับสนุนวิทยากรเพื่อให้ความรู้ความชำนาญกับผู้ที่เกี่ยวข้อง สาม เสนอให้กรมการขนส่งทางรางพิจารณาให้การสนับสนุนการส่งเสริมอาชีพสำหรับคนพิการโดยผลักดันให้มีการพิจารณาจัดสรรพื้นที่ภายในสถานีรถไฟและรถไฟฟ้าเพื่อให้มีจุดจำหน่ายสินค้าของคนพิการเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพของกลุ่มแรงงานคนพิการให้สามารถมีช่องทางในการประกอบอาชีพซึ่งทางกรมการขนส่งทางรางจะได้ประสานข้อมูลจากสภาคนพิการเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป สี่ เสนอให้มีการจัดทำสื่อที่คนพิการสามารถเข้าถึงได้เช่นสื่อล่ามภาษามือหรือสื่อที่คนตาบอดสามารถรับรู้ได้เพื่อให้คนพิการทุกประเภทสามารถรับข้อมูลข่าวสารของกรมการขนส่งทางรางหรือหน่วยงานภาคคมนาคมอื่นๆโดยสภาคนพิการยินดีบูรณาการให้ความร่วมมือในการจัดทำสื่อต่างๆร่วมกับกรมการขนส่งทางราง ห้า เสนอให้มี Information Center ภายในสถานีเป็นจุดให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป และสามารถให้บริการหรือให้ความช่วยเหลือแก่ผู้โดยสารกลุ่มคนพิการซึ่งมีอุปสรรคในการเดินทางมากกว่ากลุ่มคนอื่นทั้งนี้นายกิติพันธ์ปานจันทร์อธิบดีกรมการขนส่งทางรางได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางรางดำเนินการประสานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยในรายละเอียดเพื่อให้การอนุเคราะห์และดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปโดยเน้นย้ำให้การดำเนินงานต่างๆตามภารกิจของกรมการขนส่งทางรางให้คำนึงถึงกลุ่มผู้โดยสารที่เป็นคนพิการแต่ละประเภทให้สามารถเข้าถึงและใช้บริการระบบขนส่งทางรางได้อย่างสะดวกปลอดภัยเท่าเทียมและเป็นไปตามมาตรฐานสากล
นั่นมันมันมา
จากกรณีที่นายกงจักรภูเลียงผาอายุ หกสิบเก้า ปีบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง บ้านหนองหัวช้างหมู่ที่ สาม ตำบลกลางหมื่น อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ใช้อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ยิงนายอัมพลผลวาวแววอายุ สามสิบสี่ ปีเพื่อนบ้านหลังถือปืนบุกมาทุบประตูกระจกหน้าบ้านและพยายามเข้าไปในบ้านก่อนถูกยิงสวนออกมาเสียชีวิตก่อนยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดพันตำรวจโทสมทรงเวียงปฏิสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าของคดีได้ทำการสอบปากคำนายกงจักรภูเลียงผาอายุ หกสิบเก้า ปีโดยมีทนายความและญาติร่วมรับฟังคำสอบปากคำด้วยแต่ระหว่างการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนถ่ายภาพและรับฟังการสอบปากคำด้านพันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์สุริยะผู้กำกับสภ.เมืองกาฬสินธุ์กล่าวว่าสำหรับคดีดังกล่าวผู้ก่อเหตุได้รอให้การมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนจะคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักทั้งนี้จากการสอบถามเบื้องต้นผู้ก่อเหตุได้ให้การว่าเป็นคนยิงนายอัมพลเสียชีวิตจริงแต่อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวเนื่องจากผู้เสียชีวิตซึ่งจากการสอบถามพยานแวดล้อมทั้งชาวบ้านและผู้นำชุมชนระบุว่ามีพฤติกรรมก่อเหตุอาละวาดบ่อยครั้งและในวันเกิดเหตุได้อาละวาดถืออาวุธปืนมาที่บ้านของนายกงจักรก่อนที่จะทุบประตูกระจกและพยายามเข้าไปภายในบ้านของนายกงจักรซึ่งอยู่ภายในบ้านจึงยิงสวนออกมาถูกนายอัมพลนั้นเสียชีวิตซึ่งนายกงจักรได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยให้การว่าเป็นการป้องกันตัวก็ถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าจะดำเนินการตามขั้นตอนตามพยานหลักฐานโดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนได้นำตัวไปฝากขังและแจ้งข้อหาแล้วส่วนศพของผู้เสียชีวิตส่งให้ผ่าชันสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นซึ่งหากผ่าเสร็จแล้วก็จะมอบให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไป
แต่ก่อนหน้านี้ส่ำใด
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่เกิดฝนตกหนักทำให้บ่อจระเข้ที่ชาวบ้านนั้นเลี้ยงไว้ถูกน้ำท่วมบ่อจระเข้หลุดออกมาจากบ่อกว่า ยี่สิบ ตัวที่บริเวณหมู่ที่ เก้า ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตสองคลองใหญ่เจ้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตสองคลองใหญ่ร่วมกับประชาชนและเจ้าหน้าที่ของฟาร์มจระเข้ช่วยกันล้อมจับจระเข้ด้านนายอาทิตย์หนองแพรองประธานเขตกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานคลองใหญ่ เปิดเผยถึงการจับจระเข้ว่าตอนแรกรู้สึกกลัวหลังได้รับแจ้งก็เข้าไปช่วยเหลือจับจระเข้บ่อยๆตอนนี้ชินแล้วขณะที่จับก็ต้องเรียนรู้นิสัยของจระเข้ด้วยส่วนจระเข้ที่หลุดออกมานั้นเป็นจระเข้น้ำจืดหลุดออกมาจากบ่อเลี้ยงผู้สื่อข่าวสอบถามนายพิรมขันนาคเจ้าของฟาร์มเลี้ยงจระเข้บอกว่าตนเองนั้นได้เลี้ยงจระเข้ไว้ที่บ่อปูนทั้งหมดสองร้อยตัวและเมื่อคืนตอนช่วงประมาณตีสามกว่าได้มีฝนและลมพายุตกหนักมากทำให้น้ำท่วมบ่อจระเข้ของตนเองและจระเข้นั้นได้หายออกจากบ่อไปกว่ายี่สิบตัวและช่วงนี้กำลังค้นหาอยู่และจับได้แล้วสิบกว่าตัวพยายามที่จะตามจับให้ทั้งหมดนายพิรมยังได้บอกว่าไม่เคยมีเหตุนี้มาก่อนเลยตนเองได้เลี้ยงมากว่ายี่สิบปีแล้วปีนี้ฝนตกหนักทำให้การระบายน้ำไม่ทันจึงเกิดน้ำท่วมดังกล่าวบวกกับช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยยังไม่สามารถทำการขายกลับทางบริษัทได้ปกติจะขายได้ตัวละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเลี้ยงมามากกว่ายี่สิบปีแล้วซึ่งมีจระเข้ทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กรอการส่งขายหมุนเวียนกัน ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดโพปากพลีหมู่ที่สองตำบลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนายปรีชาดิลกพรเมธีนายอำเภอปากพลีได้จัดการประชุมหารือวาระเร่งด่วนเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งบนถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามสายปากพลีกบินบุรีแนวใหม่โดยมีนายสมพงษ์สายทองที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนายอนุชาทิพย์อุทัยผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปราจีนบุรีนายธวัชชัยจันทราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากพลีพันตำรวจเอกสมชายที่วงศาผู้กำกับสถานีตำรวจอำเภอปากพลีพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านตำบลปากพลีที่ได้รับผลกระทบจากถนนตัดใหม่เข้าร่วมประชุมหารือถึงแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งซึ่งในตำบลปากพลีภายในหนึ่งสัปดาห์มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสามครั้ง โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บและมีผู้เสียชีวิตโดยทางหลวงหมายเลขสามสิบสามสายปากพลีกบินบุรีแนวใหม่ยังไม่ได้เปิดใช้งานแต่ก็มีรถแอบเข้ามาวิ่งและวิ่งด้วยความเร็วซึ่งทางร่วมทางแยกยังไม่มีสัญญาณไฟเตือนทางนี้นายอนุชาทิพย์อุทัยผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปราจีนบุรีได้รับฟังปัญหาของชาวบ้านแล้วเบื้องต้นจะได้ติดไฟกระพริบแมสอาร์มแขวนยื่นพร้อมป้ายเตือนคาดว่าจะใช้เวลาสองสัปดาห์จึงจะแล้วเสร็จส่วนสัญญาณไฟเขียวไฟแดงและไฟส่องสว่างจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงและใช้เวลาในการทำเรื่องของงบประมาณเป็นเวลานานและถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามสายปากพลีกบินบุรีแนวใหม่จะเริ่มเปิดให้รถวิ่งตั้งแต่วันนี้ ที่ศาลาพายแก้ววัดสแกตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนายเสวกประเสริฐสุขรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายนิรันดร์ใจปั้มนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคกนายธนภาคตรีรัตนนุกูลที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและเจ้าหน้าที่นำชุดตรวจเชิงรุกและบิดเทสมาตรวจให้กับพี่น้องประชาชนตำบลสามโคกและใกล้เคียงและนายนิรันดร์ใจปั้มนายกเทศมนตรีตำบลสามโคกได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้นำเจ้าหน้าที่พร้อมชุดตรวจและบิดเทสมาตรวจให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลสามโคกและใกล้เคียงและไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในพื้นที่โดยพบผู้ป่วยยืนยันจำนวนมากดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการควบคุมของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อเหตุการณ์ทางเทศบาลตำบลสามโคกจึงได้ขอความอนุเคราะห์ชุดตรวจและบิดเทสพร้อมเจ้าหน้าที่บริการประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสามโคกและใกล้เคียงขณะนี้ได้มีประชาชนในพื้นที่ทยอยเข้ามาตรวจวิเคราะห์เชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในการประชุมศูนย์บริหารจัดการโควิด สิบเก้า จังหวัดพิจิตรที่ห้องประชุมศาลากลางชั้นสี่จังหวัดพิจิตรเพื่อพิจารณาในเรื่องต่างๆและรับฟังการรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรวันนี้ล่าสุดยังคงพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งรายซึ่งเป็นชายอายุ หกสิบสอง ปีเป็นภูมิลำเนาชาวตำบลโพทะเลอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรแต่ไปทำงานเป็นคนงานก่อสร้างอยู่ที่แคมป์คนงานก่อสร้างเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครแล้วเดินทางกลับมาพื้นที่จังหวัดพิจิตรและมีอาการป่วยมีไข้ตัวร้อนปอดอักเสบเมื่อตรวจหาเชื้อจึงพบว่าติดโควิด สิบเก้า ส่วนสาระการประชุมอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการพิจารณาเรื่องพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรแสดงความประสงค์ในการจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน หนึ่งหมื่น โดสฉีด ห้าพัน คนเพื่อเป็นการจัดดำเนินการป้องกันการระงับการระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและยังดำเนินการด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพโดยมีแผนการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรพร้อมทั้งได้มีเป้าหมายการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรครูและผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้านการทำงานให้การบริการประชาชนอย่างใกล้ชิดโดยจะใช้เงินเหลือจ่ายสะสมก้อนแรกจำนวน สิบ ล้านบาทในการดำเนินการครั้งนี้ซึ่งที่ประชุมก็มีการพิจารณาแล้วว่าโครงการดังกล่าวนั้นถูกหลักเกณฑ์และมีเป้าหมายดำเนินการที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้จริงและมีการอนุมัติโครงการดังกล่าว ที่ห้องประชุมพระพุทธบาทศาลากลางจังหวัดสระบุรีนายแมนรัตน์รัตนสุคนผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสระบุรีติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การประชุมครั้งนี้ได้มีการพิจารณาสถานศึกษาเปิดภาคเรียนที่หนึ่งซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดให้ศึกษาธิการจังหวัดตั้งคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดเพื่อประเมินการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์เสนอเข้าที่ประชุมกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อพิจารณาก่อนจะเปิดการเรียนการสอนโดยมีสถานศึกษาเข้ารับการประเมินจำนวน เจ็ดสิบ แห่งและคณะกรรมการได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมการทำการประเมินตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขให้แล้วเสร็จเพื่อนำเข้าพิจารณาประชุมสัปดาห์หน้าเพื่อเปิดการเรียนการสอนในวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ยังได้พิจารณาข้อกำหนดหลังจากที่ปรับระดับพื้นที่จังหวัดสระบุรีเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดโดยให้ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ เปิดได้ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ห้ามจัดกิจกรรมเกิน ห้าสิบ คน ร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ให้บริโภคที่ร้านได้ไม่เกิน ยี่สิบสาม นาฬิกา โดยห้ามบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้าน สนามกีฬา สถานที่เพื่อการออกกำลังกาย ยิม ฟิตเนส เปิดให้บริการได้ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ส่วนสถานที่สั่งปิดได้แก่สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ สถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ สถานประกอบกิจการอาบน้ำอาบอบนวด หรือสถานอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันนอกจากนี้ยังได้เคร่งครัดในเรื่องการใส่หน้ากากอนามัย โดยจะออกคำสั่งจังหวัดให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระบุรี สวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าทุกครั้งตลอดเวลาที่ออกจากเคหสถาน หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท นายกิตติพงศ์กิตติคุณนายอำเภอสัตหีบ พร้อมด้วยพลเรือตรีประสาทพร สาธรสวัสดิ์รองผบ.ททสส ปลัดอำเภอสัตหีบ ดอกเตอร์สถิระเผือกประพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตแปดจังหวัดชลบุรี หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอสัตหีบ ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ประสานงาน การควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอสัตหีบ กล่าวว่าจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้น จึงได้เรียนเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในฐานะของคณะกรรมการศูนย์ประสานงานการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า อำเภอสัตหีบ ร่วมประชุมหารือถึงปัญหาสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาตรการด้านสาธารณสุข มาตรการด้านการควบคุมโรคติดต่อ มาตรการกำกับดูแลของหน่วยงานที่รับผิดชอบ และการบริหารจัดการสถานการณ์ป้องกันการระบาดของคลัสเตอร์สัตหีบ รวมถึงการจัดสถานที่มาตรการเชิงรุกในการตรวจหาเชื้อให้ได้มากที่สุด การจัดเตรียมสถานที่กักตัวกลุ่มเสี่ยง โรงพยาบาลสนาม รวมถึงการตั้งโรงครัวเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเสี่ยงอีกด้วย บรรยากาศที่ตลาดรถไฟสงขลาเทศบาลนครสงขลาบริเวณทางเข้าตลาดรถไฟมีการตรวจคัดกรองเข้มตั้งจุดตรวจคัดกรองทางเข้าตลาดพร้อมวางกฎเหล็กมีป้ายเขียนไว้อย่างชัดเจนตลาดรถไฟสงขลาขอความร่วมมือทุกท่านที่เข้ามาใช้ตลาดใส่หน้ากากปิดปากปิดจมูกทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝ่าฝืนจับปรับจริงเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่สำคัญทุกคนที่เข้าไปในตลาดทั้งพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยปิดปากปิดจมูกทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดในขณะเดียวกันนายบุญเหิมสุวรรณขำผู้จัดการดูแลตลาดรถไฟสงขลาจะถือโทรโข่งประกาศขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัยปิดปากปิดจมูกอยู่ตลอดเวลาที่เข้าไปในตลาดรถไฟแห่งนี้รวมทั้งปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทางตลาดรถไฟอย่างเคร่งครัดซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับตนเองและคนรอบข้างที่จะมาเดินจับจ่ายใช้สอยในตลาดรถไฟแห่งนี้
เบียบของตลาดปิดปากปิดจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตลาดรถไฟ การต้องปิดปากปิดจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโดยความรักความห่วงใยคนไหนไม่ปิด นะครับ มีการปรับกันนะครับมีการปรับปรับจริงจับจริงฝ่าฝืนนะครับ ฝ่าฝืนปรับจริงจับจริงนะครับตลาดรถไฟ ฝ่าฝืนปรับจริงจับจริงขอให้ทุกคนไม่โกรธไม่เคืองเพื่อทำแบบนี่ต้องการเตือนสติ ต้องการย้ำเตือน นะครับไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองที่มีการปรับนะครับถ้าใครดื้อนะครับไม่ให้ผมปรับ ผมก็ส่งใจให้เจ้าหน้าที่ปรับนะครับให้เจ้าหน้าที่เข้ามาปรับ นะครับถ้าใครดื้อแต่ถ้าอยู่รวมกัน ปฏิบัติตามอย่างมีความสุขนะครับตลาดรถไฟนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ด้วยกันได้ตลาดรถไฟ เป็นครัวของสงขลาระเบียบของทางราชการปฏิบัติตามระเบียบของทางตลาดใส่เมตรปิดปากปิดจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี้ตลาดรถไฟในเรื่องการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ จากรอบหนึ่งรอบสองรอบสามเราออกระเบียบของตลาดเพื่อเสริม ระเบียบของทางราชการก็คือทุกท่านแม่ค้า ผู้ซื้อและผู้ขายทุกคนนะครับที่ในตลาดรถไฟให้ใส่หน้ากากปิดปากปิดจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับย้ำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มาตลอดมานะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดมาแล้วเราได้เตือนมาเป็นระยะ ระยะระยะเตือนมาตลอดแล้วช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมได้มีการปรับ ฝ่าฝืนปรับจับจริงนะครับได้มีการปรับจับจริงโดยการเสียเงินนะครับโดยการเสียเงินในการปรับนะครับห้าสิบบาทครับไม่ปรับไม่มากปรับตรงนี้อ่าเราไม่ได้รังแกใครนะครับไม่ได้เกลียดชังใครผมบอกพี่น้องไปอย่างนั้น เพราะว่าเราถือว่าเรารักเราห่วงเราห่วงใยเพื่อเตือนสติให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามเพราะเราได้ย้ำเตือนมาตลอดนะครับย้ำเตือนมาตลอดแต่ตอนนี้เราจับปรับจริงเราจับปรับจริงในตลาดรถไฟเพื่อความอยู่รอดเพื่อความอยู่ได้ของตลาดรถไฟผมถือว่าตลาดรถไฟเป็นครัวของสงขลานะครับเป็นครัวของสงขลาเพราะฉะนั้นพ่อพ่อครัวแม่ครัวพ่อค้าแม่ค้าถือเป็นพ่อครัวแม่ครัว ที่จะนำพาเพื่อความปลอดภัยเพื่อความไว้วางใจของลูกค้าที่มาจับจ่ายถือว่าตรงนี้คิดว่าผมคิดว่าสำคัญมากๆกับเมืองสงขลา
ในส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่นี่มีการฉีดวัคซีนบ้างหรือยังครับ
ในในเรื่องการฉีดวัคซีนพ่อค้าแม่ค้านะครับ มีส่วนหนึ่งนะครับที่ว่า ได้ลงทะเบียนกับอสมหรือชุมชนนะครับเอาก็ อันนั้นเป็นเป็นการระเบียบของทางทางชุมชนนะครับเป็นระเบียบของทางตลาดความต้องการของทางตลาดผมได้ทำหนังสือไปถึงสาธารณสุขจังหวัดนะครับสองชุดนะครับคือชุดที่ไปฉีดวัคซีนก็คือชุดผู้บริหารสิบท่านนะครับที่ดูแลตลาดนะครับ ทีมดูแลตลาดสิบท่านแล้วก็พ่อค้าแม่ค้ารวมแล้วนะครับสี่ร้อยยี่สิบห้าคนนะครับสี่ร้อยยี่สิบห้าคนได้ยื่นไป เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่เดือนที่ผ่านมานะครับยื่นไปให้กับทางสาธารณสุข สาธารณสุขจังหวัดสงขลา ตอนนี้ผมก็รอ อยู่นะครับไม่ได้มีคำตอบให้ผมเลยอยากจะให้เขาให้ความสำคัญกับทางตลาดด้วยเพราะทางตลาดในการฉีดวัคซีนนะครับ อยากให้ความสำคัญเพราะว่าทางตลาดเนี่ยครับเป็นศูนย์รวมของคนที่จะนำเชื้อ เข้าออกเข้าตลาดหรือออกจากตลาดที่จะไปแพร่ถ้าเกิดติดก็จะแพร่ท้องถิ่นก็จะแพร่ชุมชนได้นะครับแล้วก็ทางตลาดถ้าติดขึ้นมาตลาดถูกปิดมันมีปัญหาหลายๆด้านนะครับด้านปัญหาเรื่องด้านเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องด้านเกษตรกรที่ได้ระบายสินค้านะครับเพราะว่าเกษตรกรถ้าตลาดปิดเกษตรกรที่ปลูกปลูกผักปลูกผลไม้ก็ก็เดือดร้อนไปด้วยนะครับความเดือดร้อนตรงนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะแม่ค้าที่ไม่ได้ขาย ระบายการระบายสินค้าในสวนในชุมชนก็ไม่ได้ด้วยนะครับผมคิดไปถึงตรงนั้นผมให้ความสำคัญกับชุมชนกับทุกภาคส่วนเราทำงานตรงนี้แต่เราต้องคิดถึงภาคส่วนอื่นๆด้วยนะครับที่จะเชื่อมโยงที่บูรณาการเข้ามา ต้องการให้เมืองสงขลาปลอดภัยครับ จุดหลักคือหัวใจของเราก็คือเมืองสงขลาต้องปลอดภัยต้องรอดไปด้วยกันครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับผ่านทางสี่ช่องทางหลักช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่นะครับทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ